สตาร์ทยากเบาดับครับ
ช่างจ้าจาออโต้ งานใหญ่งานเล็กงานหนัก
สตาร์ทยากเบาดับซีลข้อรั่วครับโรคประจำตัวของเครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง ที่ใช้งานมาสักระยะกลางเก่ากลางใหม่ สิ่งที่เห็นโดยสายตาคือน้ำมันเบนซินผสมออโต้ลูปทะลักออกมาทางหัวเกียร์ครับ ซีลรั่วครับเราจะเปลี่ยนซีลข้อกันครับ ถอดแกนเครื่องตัดหญ้าออกครับขันน็อตสี่ตัวครับ ค่อยๆดึงออกมาจะเห็นชุดคลัตช์ครับถอดชุดคลัตช์ออกครับขันน็อตตรงกลางครับแล้วค่อยๆดึงแผ่นคลัตช์ออกมา เราต้องล้างตรงนี้ให้สะอาดนะครับล้างโดยน้ำมันเบนซินนะ แตะๆนะครับแตะๆไม่ต้องเยอะมากครับแตะๆไปครับ เห็นไหมฮะ เครื่องตัดหญ้านี่มันดันง่ายครับ เคาะเบาๆครับเคาะเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาลองเอามือลูบดูนะครับมือลูบดูให้มันเสมอนะครับการใส่ซีลคือต้องเสมอกันอย่าให้มันเอียง เรียบร้อยแล้วก็ประกอบแล้วครับวันนี้ก็ประกอบคลัตช์แล้วก็ประกอบ เจ้าตัวแกนตัวนี้กลับเข้าไปครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูครับ ประกอบครับอ่าเรียบร้อยแน่นดีแล้วก็ มีสายไฟ ครับก็ลองสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทติดแล้วก็ ฟังเสียงเครื่องครับ เรียบร้อยดีครับแล้วก็ ลองดูดูเดินเบาดูครับ
เข้าในเข้าในอ่ะ ไม่เข้า ใหญ่เกินอ่ะตอนนั้น
ครับจูนเดินเบาให้เข้าที่ครับ ตั้งรอบเดินเบาแล้วก็ทดลองเร่งเครื่องดูครับถ้าเครื่องเรียบดีเรียบร้อยนิ่มดีแล้วก็เรียบร้อยจบงานกลับบ้านได้ครับ นิ่มไหมนิ่มนะ เสียงนิ่มเลย
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จ ในสัมอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ซับตะไคร้แชร์ได้ครับผม แชร์ได้แชร์ได้ครับผม